สวัสดีคร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
ับ Block Out
นั่นเองครับผมแล้ววันนี้นะครับสวัสดีนะครับวันพฤหัสบดีนะครับ
สวัสดีอีกรอบทำไมฮะสวัสดีอีกรอบทำไมฮะ
ฮะ อ่ะพูดถึงเรื่องของวันเนี่ยอ่าวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่เก้ามกราคมนั่นเองนะครับก็ถือว่าผ่านปีใหม่มาแล้วนะครับเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้ว
อ๋อ อืม ใช่ เออ
นะครับหลายๆคนก็กลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นคือไม่ได้ใช้ชีวิตปกติเหรอ
ก็แบบว่าปีใหม่ไงได้ไปปาร์ตี้ได้ไป
อ๋อ
hang out ไงบางทีเนี่ยอาจจะยังหวงๆอยู่แบบเฮ้ยทำไม
เออเออเออ
เออนึกว่าตอนนี้ยังหยุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้ก็กลับมา
อ๋อ บางคนลืมทำงานไงเออพอพอไม่ทียื่นซองขาวอุ้ยจริงว่าได้โบนัส
อ่าลืมเลยนะฮะ อ่า อ๋อโอ้ยโบนัสอ๋อขอบคุณครับ
ลาออก <laughs> ไล่ออก
จะบ้าเหรอนะครับก็นะฮะนี่นะฮะก็คือชีวิตแล้วชีวิตทำงานแล้วนะครับก็นะปีนี้ก็สู้กันต่อนะครับ
เออ อืม อืม
ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วนะฮะแล้ววันนี้นะฮะอยู่กับเราสองคนนะฮะใหม่แล้วก็เมยนะฮะมาทำหน้าที่นะครับที่จะเขาเรียกว่าเป็นการเสิร์ฟความสุขเนาะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะไม่รู้จะจะสุขจริงหรือเปล่านะฮะอ่ะ
ครับผม ครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับและแน่นอนครับว่า
ใช่แล้ว
Block Out ของเราครับวันนี้นะครับเรามีในเรื่องของนะฮะการอัปเดตนะครับความรู้นะฮะข่าวสารความบันเทิงนะครับ
อืม โอ้
ที่เตรียมมาให้คุณผู้ชมแน่นอน
โอ้ นอกเหนือจากสาระความบันเทิงแล้วนะฮะวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเกมมาด้วย
จ้ะ เฮ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมผมชอบเล่นเกมมาก
เอ อ เออพี่เป็นคนไม่ค่อยเล่นเล่นเกมไงเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากกว่าเออต้องตัดบทก่อนไงเออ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 
อ้าว โอ้ โอ้เน้นความรู้เน้นความรู้นะครับแต่เอาเป็นว่าครับก่อนอื่นเลยครับกับรายการ Block Out ของเราครับผมขอพูดถึงนะฮะเกี่ยวกับประเด็น
อืม
เอส เอ็ม เอส ในวันนี้
ใช่แล้วนั่นเองนะฮะสำหรับประเด็น เอส เอ็ม เอส นะฮะก็อย่างที่เมย์ได้บอกใช่ไหมว่าหลังจากปีใหม่มาเนี่ยก็ได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งละแล้วหลังจากนั้นแล้วนะฮะเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเนี่ยรู้เปล่าว่าเป็นวันอะไร
จ้ะ ใช่ ใช่ อ่าเป็นวันเป็นวันที่สิบเอ็ด
เออ เออใช่เออเออเออแล้วหลังแล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมฮะมีมีแบบ
อ่า หลังจากนั้นก็จะเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่สิบสอง
เออเออ อ๋อแล้วแล้วหลังจากนั้นนี่ฮะหลังหลังจากนั้น
อ่า ก็เป็นวันจันทร์วันที่สิบสาม
อ๋ออันนั้นก็ไปนั่งเรียงเลยออกไปนั่งเรียงก่อนเลยนะฮะนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับไม่ใช่
เสาร์ที่สองของเดือนมกราเนี่ยก็คือว่าวันเด็กนั่นเอง
นะครับ วันเด็กนั่นเองครับเด็กเอ
เอ อเอ้ย้เด็กดี
ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเยอะนะฮะ
อ่า เอาต้องให้ครบนะฮะสิบสิบข้อมีอะไรบ้าง
อ้าวจำได้นะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งนับถือศาสนา
เอ อ
สองรักษาคำเนียนมั่น
เออพอดีกว่านะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเออ
อ๋อพอพอก่อนนะ
<laughs> อ่ะก็สิบข้อนะครับบางคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะ
ครับผม อ่า แต่ว่าไม่เคยทำกันเลยนะฮะ
ใช่ <laughs> เฮ้ยบางข้อก็ทำบางข้อก็อาจจะละเลยนิดนึง
อ่าบางข้อก็ทำ มันอาจจะยากไปนะครับผม
เออเนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรยากเกินกว่าเด็กอะนะอ่ะแต่วันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับประเด็น เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะยังคงเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของวันเด็กนั่นเองนะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับโอ้ใช้คำว่าย้อน
อ่า อ่าครับ ย้อนเวลา
โอ้โห ไม่ไม่อยากจะใช้เลยไงคือคือตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่ไง
ใช้คำว่าอะไร เหรอ
เอ อก็แบบยังหน้าเด็กอยู่ไงยังได้อยู่ก็เลยแบบเอออ่ะแต่ประเด็น
โอ้
เอส เอ็ม เอส ของเราวันนี้นะฮะ
เกิดปีสองห้ายังมา
ไม่ใช่ฮะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้ในวัยในวัยเด็กนะฮะอยากจะกลับไปเป็นอะไรมากที่สุด
จ้ะ อื
อื
มนะครับผมอ่ะถ้าเป็นพี่ใหม่อยากจะกลับไปทำอะไรฮะ
มอืม ไม่ย้อนไม่ย้อนเพราะว่าเป็นเด็กอยู่เออไม่ย้อนไม่ย้อนอ๋อ
เหรอเอาดีๆเอาดีๆอยากจะกลับไปทำอะไร
ถ้าย้อนก็ต้องอันนี้ยอมรับต้องยอมรับใช่ไหมว่าจะต้องย้อน
ต้องยอมรับต้องยอมต้องยอม
<laughs> เหรอ
เขาหมายถึงเด็กแบบเด็กมัธยมหัวกินเกียนนะฮะ
อ๋อ เออก็เดี๋ยวไปตัดออกไงก็จะได้เกรียน
อ่ะผมจะรอดู
เออเอออย่าดีกว่า <laughs> อ่ะถ้ากลับไปเป็นเด็กได้นะฮะก็คงกลับไปเป็นเด็กอ่ะ
อ่า
เออใช่ปะ
เออขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมเอออ้าวก็อยากกลับไปเป็นเด็กแล้วอยากไปเป็นอะไรอ่ะก็อยากเป็นเด็กไง
อ่าอ่าอ่า แล้วตอนเป็นเด็กเนี่ยพี่อยากไปทำอะไร
เออ ตอนนั้นยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดเป็นคนไม่ค่อยคิดถึงเรื่องอนาคตใช่เออบองบองขนาดนี้ไงก็เลยมาอยู่ด้วยกันได้เออแล้วอย่างเมยอ่ะ
ไม่ค่อยคิดอะไรอ๋อไม่น่าถึงเป็นอย่างนี้นะ อ่ะนะครับ อ่าเนี่ย ฮะอย่างพี่เหรอ
ยังยังเมยยังเมย
อ๋ออย่างผม อย่างผมเนี่ยโอ้ติดติดเรียกตัวเองว่าพี่ไงคุยกับเด็กเยอะเอ้ยไม่ใช่เหรอเนี่ยนะ
เออ เออ อ๋อเหรอเออเออเอออ๋ออ๋อตัวเองตัวเองผ่านผ่านการเป็นเด็กมาแล้ว
อะไรครับก็ ผ่านกันเป็นเด็กมาแล้วครับก็ถ้าเกิดว่ากลับไปได้นะฮะอยากจะกลับไปโดนครูตีอีกครั้ง
เออ ทำไมอ่ะ
ฮะ
จะได้จำเหรอ
จะได้จำไงตอนเด็กไม่ค่อยโดนครูตีครับเป็นเด็กดีเกินไปนะฮะวันก่อนขับรถไปโรงเรียนเก่า
อ๋ อ อืม โอ้ อืมอืมอืม
ไปโรงเรียนเก่าสมัยโรงเรียนประถม
อ่า
สวัสดีครับคุณครู
โรงเรียนวัดอะไรบอกเขาไป
วัตกรรมฮะวัตกรรมอยู่แถวอุดมสุขครับผม
อ่าวัดตะกรรม เออ
สวัสดีครับคุณครูครับอ่าเขาไม่ชื่อภาษาอังกฤษนะ
เออ อืม
อ่า Saint Father ก่ำ Grandfather ก่ำคอนแวน
เอ อ อ๋อเออเออ
อ่าครับผมแล้วสวัสดีครับคุณครูใครอ่ะ
อืม เออ
ผมไงผม
<laughs> ผม
ชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ประสบโชคครับ
เออที่อยู่ที่อยู่
อ๋อ
BLOCK A อ่ะ
ตีทุกวันเลย
เออ
นะฮะก็เรียกได้ว่าตอนเด็กๆหลายๆคนก็ดื้อนะครับ
อ๋อเอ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 อ
ก็ตอนนี้โตแล้วนะก็ทำงานใช้ชีวิต
อืมอืม อะไรโตหมายถึงวัยวุฒิโต
วัยวุฒิโตครับคุณวุฒิ
เออร่างกายของเราก็โตด้วยเออ
อ่าบางคนก็สมองไม่โตครับ
<laughs> สมองบวม
เออ
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆนะครับมีประเด็น
ครับ
เอส เอส นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ยคุณอยากจะกลับไปเป็นอะไรนะฮะสามารถส่งมาได้ครับที่
อ่า
สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองครับ
ครับผมใครอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็ส่งมาแล้วกัน
อืม ใช่นะฮะอ่ะ
นะครับผมแต่ว่านะครับวันนี้ครับแน่นอนครับเช่นเคยกับ Block Out ทุกวันครับในช่วงสุดท้ายของรายการครับพี่ใหม่
อืม ครับ อืม
นะครับคุณผู้ชมครับเรามีเกมครับสนุกๆนะฮะที่จะมาให้คุณผู้ชมนั้นโทรเข้ามาครับสองสายเท่านั้นนะที่จะเข้ามาเล่นเกมกับเราครับคุณสองคนต้องมา
อืม อืม อืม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  อืม
battle กันแต่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับไม่ใช่แค่เพียงว่าเราเอาเกมมาให้คุณเล่นโทรเข้ามาหาเราเท่านั้นเรามีของรางวัลครับที่จะเอามาแจกคุณ
อ๋อ เออเออ อืม อืม ก็คือเอาใจเราสองคนไปเออ
อ่านะฮะเอาใจพี่ไปเลยไม่ใช่
เออโทรมาแล้วได้ใจเราไปเลย
นะครับ เรามีของรางวัลให้อ่าเป็นของรางวัลที่เรียกได้ว่าเป็น
เออ
limited edition มากเฉพาะของ
เออ
Block A เท่านั้นแต่ว่าจะเป็นอะไรตอนนี้ครับของรางวัลฮะกำลังผลิตอยู่นะฮะจะมา
แต่เออ ใช่ สดๆเลยนะ
เดี๋ยวมารู้กันในช่วงสุดท้ายของ
อืม
Block Out ครับ
ใช่แล้วเองนะฮะอ่ะก็เอาเป็นว่านะฮะอย่าลืมแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับจดเบอร์โทรศัพท์เขาไว้และเดี๋ยวช่วงที่ห้านะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยแล้วก็เล่นเกมกันเป็นการ
ศูนย์สองครับ ครับผม
battle กันที่เบอร์อะไรนะครับ
อ่าถูกต้อง ศูนย์สองครับห้าศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งสี่สี่นั่นเองครับผมอย่าลืมโทรมานะ
อืมอ่ะ ใช่แล้วนะฮะหลังจากที่เบรกที่ห้าเนี่ยเรามีการแจกของรางวัลแล้วนะฮะเบรกนี้ก็แจก
อ่า ครับ เบรกนี้ก็มีแจกอีกแล้วเหรอ
แจกทุกเบรกเลยก็ว่าได้
แจกไปเลยครับกับกิจกรรมนะฮะที่เรียกได้ว่าลากยาวมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับกับกิจกรรม
เออ อืม
Like Share Post นะครับกลับตัวกลับใจนะฮะในแบบของ
ครับ อืม
Block A นั่นเอง
ใช่
นะครับผมเรามา อ่ามีกติกาว่าไงครับพี่ใหม่
กติกานะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นนะครับไปไลค์ในหน้าแฟนเพจนะครับที่เฟซบุ๊ก
ครับ
ดอท คอม สแลช บล็อกเอ ที วี นะฮะแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้แชร์ภาพที่โพสต์นะฮะจะเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นแบบกลับนะฮะในมุมมองของคุณนะครับจะเป็นกลับหน้ากลับหลังหรือว่าจะจะเป็นแบบไหนก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมครับแฮชแท็กมาด้วยนะครับว่าคิดกับตัวกับใจแล้วก็แฮชแท็กนะครับมาที่
อ่าแบบกลับ อ่ะ
BlockATV นั่นเองนะครับในหน้าแฟนเพจ
ครับผมใครที่ยังใครที่ยังคิดไม่ออกว่าเป็นยังไงนี่ฮะเรามีภาพตัวอย่างให้ชมครับนี่ฮะเชิญชมเลยฮะนี่คือภาพตัวอย่างนะครับแฮชแท็กมาแบบนี้เลยครับเขียนคำบรรยายใต้ภาพนะฮะแต่ว่าคำบรรยายนั้นแน่นอนครับเรามีกติกาอีกเช่นเคยฮะว่าต้องไม่เป็นคำหยาบครับต้องเป็นคำที่ไม่สื่อถึงความลามกอนาจารเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์แล้วกันนะครับเป็น
อืม อืม อ๋อเออ เออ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  เออ เออ อืม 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 เออ
create
แล้วก็การตัดสินเนี่ยก็ถือว่าคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้เลือกปุ๊บก็คือจะต้องสิ้นสุดตอนนั้นเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นก็คือไม่มีการล็อกนั่นเองอ่า
ใช่ เล่าตอนนั้นเลย ครับผม ครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเอาแล้วส่งมาแล้วได้อะไร
เออ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเรามีของรางวัลมาให้ดูครับอยู่ทางด้านนี้เลยฮะนี่ครับของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะของ
อืม โอ้ present หน่อย present หน่อย
นะครับผมของรางวัลใหญ่ของเราครับนี่เลยครับ
เออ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 
Samsung นะฮะ Galaxy เอส โฟร์ mini ครับ
กดโทรดิกดโทรดิกดโทรดิเออกด
ฮะ เอาเลื่อนไงนะต้องแบบต้องแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ฮัลโหล 안녕하세요
เอ
안녕하세 요
อ เออ
เออคิมุชิโอเคอีกนิดนึงอ่า
เออเออเออ
นะฮะแล้วรุ่นนี้นะครับดีมากเลยนะฮะมันบางมากนะครับเพราะฉะนั้นสามารถพับเก็บได้ฮะ
อืมอืมอืม อ่า ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบจำลองเออ
เนี่ยฮะพับเก็บได้นะฮะเก็บใส่กระเป๋าครับเรียบร้อยฮะ
เออ เออเสียชื่อเขาหมดนะฮะอันนี้นะฮะเป็นรางวัลอันดับหนึ่งเลยนะครับที่เราแจกกันนะครับนั่นก็คือ
นี่ครับผมอ่ะ
Samsung Galaxy เอส โฟร์ mini นะฮะแจกด้วยกันนะครับหนึ่งรางวัลและรางวัลที่สองคือ
จ้ะ ใช่แล้วนะ รางวัลที่สองคืออะไรครับพี่
gift voucher นะฮะจาก Iconic นะฮะมูลค่าห้าพันบาท
นี่ฮะนี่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  gift voucher จากไอคอนิกครับมูลค่า ห้าพัน บาทครับอ่า
ครับจำนวนหนึ่งรางวัลนั่นเองต่อมานะครับคืออันนี้โอ้โหอยากได้มากเลยอะ
อะไรฮะ
อยากเอาแบบไปใส่เข้าป่านะฮะ
โอ้โหไม่ไหวมั้ง
เออ
นี่ครับรองเท้านะฮะผลิตภัณฑ์จาก Adidas นั่นเองครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นรุ่นอ่าเมื่อกี้ผมเห็นดูอ่าเชอร์มี่สกอตนะฮะเป็นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะครับเอามาดีไซน์เนี่ยเป็นลาย
ใช่นะฮะอืม เออ เออ อืม
polka dot แล้วก็หนังกลับ
คือชอบชอบชอบตรงไหนรู้ป่ะชอบเชือก
ตรงไหนฮะ จริงเหรอเอาเอาไปดิเอาเชือกไป
ใช่ใช่มันตัดกันไง
เอาดึงเชือกไปเลยอ๋อไม่ไม่
ไม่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 คือคือคือต้องเอาทั้งทั้งคู่ไงเอออ่ะแล้วรางวัลนะฮะก็ยังมีอีกนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับเป็น gift set นะครับจากโออิชินะฮะจำนวนหนึ่งรางวัล
อ๋อนะฮะโอ้ล้มหมดเลย ครับผม นี่นี่นี่ ครับผมอ่า
รวมไปถึงครับสุดท้ายรางวัลชมเชยนะครับอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือผ้าพันคอสุดชิคนะฮะจากคิสมีดออีกหนึ่งรางวัลนั่นเองนะฮะเอ
นี่ครับผมอ่านี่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 นั่นเองนะฮะนี่ข้างในมีผ้าพันคออยู่
อเอานึกว่าเป็นสมุดเอ
อ่าผ้าพันคอฮะนี่ครับ
อ อืม
อ่าน่ารักมากนะครับ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะส่งกันเข้ามาเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือกิจกรรมนะฮะที่เราลากยาวมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
สาวๆไหนอยากได้ จ้า ถูกต้องครับ
จนถึงวันนี้นะฮะวันที่เก้าแล้ว
อ่าก็จะหมดเขตในวันที่สิบก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง
วัน วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะว่าวันสุดท้ายเนี่ยคือห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเราตัดเลยนะ
ครับผม ตัดเลยฮะ
อืม
นะครับผมก็เราจะประกาศผู้โชคดีครับที่จะได้รับของรางวัลนะฮะที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ในวันที่สิบห้านะครับมกราคมนั่นเองนะครับกับรายการในรายการสดในงานในรายการ
อืม
Block Out ของเราหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกดูไม่สะดวกชมนะฮะก็สามารถเข้าไป
ใช่ อืม อืม
ดูรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับทางแฟนเพจ
อืม
Block A ในทีวีนั่นเอง
ใช่แล้วเองนะฮะหรือว่าใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท BlockATV ดอท คอม นั่นเองครับ
ครับผมเอาละครับช่วงหน้าครับเรามีในเรื่องของเกมนะฮะ
อ่ะ อืม เอออย่างที่บอกไง
ผมเชื่อว่าชีวิตของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นเกมกันบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเกมในมือถือนะฮะหรือว่าเกมในเครื่องอ่าเขาเรียกว่าคอนโซลเล่นเกมนะครับผมแต่ว่าครับวันนี้เนี่ยจะมีอะไรมาฝากครับเกี่ยวกับเกม
อืม โห อืม เอออืม เขาเขาเอ่อจะบอกว่าเป็นเกมในตำนานก็ว่าได้ที่ที่เกมเนี่ยที่จะบอกอะแต่ยังไม่อยากจะบอกว่าเป็นเกมอะไรเอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าเกมในตำนานของคุณเนี่ยมีเกมอะไรบ้างแล้วจะตรงใจกับเราหรือเปล่านะฮะและที่สำคัญครับช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะฮะแล้วก็มาเฉลยกันด้วยครับ
เฮ้ย จริงเหรอ อ่า อ่า ครับ ครับผมช่วงหน้าครับ Block Out ใช่อีมอนซ่อนผ้าปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ